สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว วันนี้จะมาอัปเดตแปลงน้ำว้ากาบขาวครับ ตอนนี้ฝนชุกมากเลยนะครับ ปีนี้เริ่มมีหน่อเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูเครือครับ เครือน้ำว้ากาบขาว นี่คือแปลงน้ำว้ากาบขาวทั้งหมด นี่เครือ ปีนี้เพิ่งเริ่มให้เครือครับ มันก็เริ่มทยอยออก เครือได้ไม่กี่หวี นี่ก็ น่าจะใกล้แก่ลูกไม่ค่อยใหญ่ครับ อุ้ย ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะรอดูรุ่นสอง หน่อรุ่นสอง อันนี้ผมปลูกแซมเลยด้วย น้อยหนา น้อยหนาหนัง ก็เริ่ม เริ่มตกเครือ ปล่อย ลูกไว้เยอะสักนิดนึงนะครับ เอาไว้เผื่อขยายพันธุ์ นี่นะครับ น้ำว้ากาบขาว ทั้งหมด อันนี้เพิ่งใส่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ เพิ่งใส่ขี้ไก่ไปให้ก่อนฝน สักพักหนึ่งครับ จะสังเกตว่ามันจะขาวจริงๆครับ นี่ เครือ เครือจะขาวเลย แต่รุ่นรุ่นนี้ไม่ค่อยใหญ่ครับ หน่อนี้ มันเป็นหน่อแรกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ หรือยังทำไม่ถูกสูตร นี่หน่อ หน่อเริ่มเยอะนะครับ ปล่อยไว้ ทำพันธุ์บ้าง ต้นนี้ไว้ซะเยอะเลย สี่ห้าห้าหน่อแล้ว นี่นะครับ เครือ ปีแรกครับที่ได้เครือ ปีแรกเลยปีนี้ ผมจะพาไปดู ฝั่งนี้ สู้มะลิอ่องกับหมักช่องไม่ได้ครับ ถ้าสมมติ ถ้ามองในแง่ของลูก ลูกใหญ่ อันนี้คือน้อยนาแซม แซมไว้ครับ ก็เริ่ม คืนนี้ก็ใหญ่หน่อย สงสัยจะอยู่ที่ความสมบูรณ์ด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นดินถมใหม่ ดินทำ ทำร่องใหม่ น้อยหนาได้ฝนก็งามดี ปีหน้าน่าจะเริ่มได้ อันนี้ก็ยังไม่เต็มที่ครับ เริ่มตกเครือแทบทุกเครือครับแปลงนี้ นี่นะครับ ด้านหน้า ผลดีครับช่วงนี้ เมื่อเช้าพ่อมาสวนครับ กล้วยที่สวน เราโดนตัดไปแล้ว สี่เครือ สี่เครือ ยังไม่ค่อยแก่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามาตอนไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดู พ่อบอกว่าแอบแอบมา ช่วงฝนปล่อยๆนี่แหละ ด้านหลัง ด้านหลังสวน มันไม่ค่อยมีใครดู ไม่รับตาคนครับ มาเอาช่วง มาเอาแถวหลังสวน เออ สี่เครือนี่ก็หนักไม่ใช่เล่นนะครับ เอาไปได้ยังไงถ้ามาคนเดียว ถ้าไม่มีรถ ดูมันแอบมาตอนไหน แต่รถมันก็พอเข้ามาได้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ขนาดมาดูทุกวัน ยังไม่พ้น ก็ยังมาเอาได้ ระวังกันด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิก ช่วงนี้โควิด คนตกงาน ไม่มีที่ทำมาหากิน เศรษฐกิจไม่ดี โจรขโมยย่อมชุกชุมเป็นธรรมดา เราก็ได้แค่ต้องป้องกันตัวเองครับ พยายามป้องกันตัวเอง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันพึ่งพาใครไม่ได้แล้ว ชั่วโมงนี้ ต้องพึ่งพากันเอง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาออกไปดูครับ พาเดินไปเรื่อยๆ นี่ขนาดเขาทำนากันหมดครับ รอบข้างเขาทำนากันหมด เราไม่รู้ว่ามันแอบมา นี่ต้นนี้ อันนี้ไว้กินกับลาบอร่อยมาก ไม่ได้ปลูกเลยครับ อันนี้นก นก ครับ ลืมชื่อ นกมาขี้ไว้ อันนี้ปลูกสนอินเดียไว้กะว่าจะเอาลวดหนามนี่ ลวดหนามมาขึง ติดไว้เลย เอาสนนี้เป็นเสา เป็นเสาไว้ จะไม่ต้องซื้อเสามาก สามปีแล้วครับ นี่ก็เริ่มโต นี่เริ่มโต เริ่มจะใช้ได้แล้ว สามปี นี่ต้นเริ่มจะเท่าแขน ครับ จะเริ่มเป็นเสาได้แล้ว ผมจะพาไปดูแน่เครือไหนเนาะ นี่ครับ มันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ มันเอาง่าย ก็มีทุก ทุก ทุกต้น อืม ตรงไหนเนาะก็เขาบอกว่ามันยังไม่แก่ ไม่แก่มันก็มาเอา พาไปดูนี่ขนาดพ่อเขาเดินทุกวันนะครับนี่ เดินทุกวันเลย ก็อย่างว่านะครับ คนที่จ้องจะเอามันก็ เรารับหูรับตานี่ ฝั่งนี้มีสี่ห้าเครือนะครับเนี่ย ถ้ามันรู้มันก็คงจะมาอีกเราก็ต้องป้องกันตัวเองนี่นะครับ อืม ฝั่งนี้ยัง ฝั่งนี้ไม่น่าใช่ละ ฝั่งนี้ไม่น่าใช่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมตามไปดูก่อน ถ้าด้านหลังมันก็อยู่แถวๆนี้ เอา ด้านหลังจริงๆจะอยู่แถวนี้ นี่เราก็ปลูกพยุง ก็ปลูกพยุงไว้นะครับ เดี๋ยวต้องใส่ต้องล้อมครับ ต้องล้อมรั้วไว้ ต้องล้อมลวดหนามแล้วล่ะ ไม่งั้น ไม่งั้นไม่ได้แน่นอน ปีที่แล้วก็โดนช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ ไม่รู้ ไม่รู้เกี่ยวอะไรกันนะ เพราะว่าจะเป็นช่วงนี้เจอแล้วครับ เจอแล้ว ด้านใน อ๋อ นี่ มันเข้ามา ให้มันเข้ามาข้างในเลยนะครับนี่ เข้ามาถึงข้างในเลย เออ ผมว่าไม่ค่อยได้การละ เพราะว่าข้างในมันเยอะ ข้างในมันเริ่มเยอะ ข้างในสวน ถ้ารอบนอกเรายังพอไอ้นี่ได้บ้าง แต่อันนี้มันเล่นเข้ามาสืบข้างในสวนเนี่ย ข้างในสวนเนี่ย กล้วยแพงนะครับในช่วงนี้ ไม่งั้นคุณเอามาไว้แล้วแหละ ครับ คงจะมามองไว้ละ เดี๋ยว เราต้องหา ที่ ต้องป้องกันไว้ ได้แค่ไหนก็ ยังดีช่วงนี้ อ่านี่ครับนี่อีกหนึ่ง นี่ ผมยังไม่แน่ใจว่าสีตรงไหน ก็บอกว่าโดนไว้สี่เครือ อันนี้คือกล้วยหินนะครับกล้วยหิน ช่วงนี้ขโมยขโจรน่าจะเยอะอยู่ครับ ไม่มีอะไรกินกัน อันนี้กล้วยหินนะครับ ซูมมาให้ดูไม่รู้เห็นหรือเปล่า กล้วยหินหวานดีเหมือนกันครับ นี่แถวนี้ก็ แถวนี้ก็เริ่ม อ๋อนี่นะครับ ดูครับนี่ นี่สาม นี่น่าจะสี่ นี่น่าจะเป็นเครือที่สี่ เฮ้ย เราเหนื่อยก็ มีคนมา เอาไป เราทำกว่าจะได้นะครับ ก็ลำบากอยู่เหมือนกัน เครือนี้ก็กำลังจะได้นะครับเนี่ย ต้องดู ช่วงนี้กล้วยไม่ค่อยมีกัน นี่ครับ นี่ใกล้จะได้แล้วใกล้แก่แล้วต้องรีบตัด พอรีบตัดก็ไม่ค่อยดีกล้วย ต้องปล่อยให้มันแก่จัดๆ แต่ปล่อยให้แก่จัด ก็จะไม่ทัน ขโมยขโจรชุกชุม นี่คือเทพรสนะครับเนี่ย เห็นไหมเอ่ย จะมืดๆหน่อย มันจะย้อนแสง นี่เทพรส ครับ โอ้ ลูกเท่าแขนนะครับ ลูกเท่ากำปั้นในเทพรส มีหน่ออยู่นะครับเทพรส นี่เทพรส ขึ้นไป มันเริ่มแล้วครับเนี่ย ใหญ่เชียวละ ซูมไปดู นี่ครับเทพรส โอเคนะครับอัปเดต น้ำว้ากาบขาวกับสวน เดี๋ยวต้องป้องกันดีๆ ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ